สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วบุญนภาบ้านสวนจ้าพี่น้อง บุญนภาคนเดิมที่เพิ่มเติมคือคิดถึงเด้อจ้าคิดถึงสุขุสุคนเด้อจ้า บุญนภาก็ห่างหายไปหลายมื้อหลายเว้นเนาะจ้ะเนาะหลายมื้อหลายหลายอาทิตย์เลยแหละจ้า แต่ว่าก็ยังอยู่เด้อจ้ายังอยู่คิดฮอดคิดถึงคือเก่าจ้า วันนี้บุญนภามากับสายฝนเนาะ โอ้ยฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตกอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะนภากับโอ้ยวุ่นวายอยู่จ้ะวุ่นวายอยู่กับสวนนี่ล่ะจ้าบ่ได้ไปไสเลย แยกหน่อจ้ะอัน แยกหน่อต้นไม้จ้า แยกหน่อแน่ขายหน่อแน่ อันหน่อต้นไม้เด้อจ้าอย่าสู่เข้าใจหน่ออย่างอื่นหน่อต้นไม้จ้า <laughs> ว่าสิว่าโอ้ยแม่ใหญ่นภาเรามาขายอิหยังเรามาขายหน่อไม้ติว่าสิว่าบ่แม่นจ้าหน่อบอนจ้า ปลายไหลข้อไหลอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะต้นไม้เด้อจ้าขายต้นไม้จ้า <laughs> บ่ได้ขายอย่างอื่นจ้าบ่ได้ขายหน่อไม้บ่ได้ขายปลาเด้อจ้า <laughs> เพิ่นสิว่าโอ้ยฝนตกแม่ใหญ่บุญนภาเลามาขายอิหยังน้อเพิ่นสิว่าเลามาขายกบขายเขียดบ่ปลาลงลีบ่เพิ่นสิว่าบ่แม่นเด้อจ้าขายต้นไม้จ้า <laughs> โอ้ยฝนตกค่ะพี่น้องเอ๋ยคิดฮอดคิดถึงเด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อบ้านพี่น้องตกบ่จ้าฝนตกกันบ่น้ออุบลอุดรขอนแก่นมหาสารคามนครพนม ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตลำปางเนาะจ้ะเนาะทางใดบ่ทันได้เอ่ยก็คิดฮอดกันเด้อจ้า คิดฮอดซุผู้ซุคน มื้อนี้บุญนภาก็มาเม้ามอยซื่อๆจ้าฝนตกคิดฮอดจ้าคิดฮอดโอ้ยเป็นจั่งใดน้อซั้นดอกบ้านพี่น้องตกบ่ซั้นเดะจ้า ฝนตกก็โอ้ยจั่งมันคักหลายเด้อจ้าสวนบุญนภา ตามสภาพเลยจ้า ฝนตกบ่จักหน่อต้นไม้บ่จักใบหักบ่จักหน่อเกิดเนาะจ้ะเนาะโอ้ยนี่แหละคือ การปลูกต้นไม้เนาะจ้ะเนาะปลูกร้อยแดดร้อยฝนร้อย ลมก็เกินร้อยเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> ใบไม้นั่นหักเบิดจ้ะ บ่อนกระดาษด่างต้นว่าแข็งแรงแข็งแรงก็หักเด้จ้ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็น อิหยังล่ะคะแถวๆเบิงนี้ก็จะเป็นเบิ่งเด้อค่ะบรรยากาศบ่ได้ยินหูออกหูเข้าเลยเด้จ้ะพี่น้องมันดังหลายแหมพี่น้องได้ยินบุญนภาบ่จ้า ได้ยินบ่จ้าได้ยินกันบ่คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า <laughs> โอ้ยดีใจนำต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่ซื้อต้นไม้ไปแล้วก็ปลูกทันช่วงฝนตกนี่ติดไวเด้ค่ะทุกคน ติดไวไวจ้ะเพราะว่ามันเย็นเนาะจ้ะเนาะถ้าอากาศร้อนๆนี่ส่งต้นไม้ให้ลูกค้าก็โอ้ย ต้นไม้ก็ เหี่ยวตอเซาะแตะแซะเนาะจ้ะเนาะ ตาสิตน ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อต้นไม้บุญนภาไปแล้ว เพิ่นเหี่ยว เพิ่นเฉา เพิ่นตายนั่น ทักมาเด้อจ้ะเด้อ นภาสิเอาต้นใหม่ให้จ้า บ่ต้องเกรงใจเด้อจ้า ถ้าท่านใดว่ามันเป็นที่ว่าเฮาส่งให้แล้วก็เพิ่นเหี่ยวเพิ่นตายจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนภาส่งต้นใหม่ให้เลยจ้ะ ทักทายกันเข้ามาแหน่เด้อจ้า ตกบ่ ตกบ่ บ้านทางใดก็ได้ ฝนตกบ่จ้า เป็นคือกันอยู่บ่ทางพี้นั่น พัทยาชลบุรีนี่บ่แม่นน้ำสิท่วมเบิดแล้วบ่จ้า น้ำฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็บุญนภาก็บ่มีหยังหลายจ้ะ เม้ามอยมาแวะคิดฮอดคิดถึงซื่อๆจ้า ทักทายกันมาแหน่เด้อจ้า ทักทายใต้คอมเมนต์มาแหน่ สำบายดีบ่เนาะจ้ะเนาะจ้ะ จั่งใดมื้อนี้ก็นภาก็ขอแวะมาเม้ามอยส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า สิว่า เอ้า มื้อนี้นภาคือมาไวไปไวแท้ เพิ่นสิว่า <laughs> นภาถ่ายรูปนี่ นภาถ่ายอยู่ใต้ตารางเถียงนาเด้อจ้ะ นภาบ่ได้ไปยืนตากฝนเด้ เพิ่นสิว่า เอ้า แม่ใหญ่บุญนภาจะไปยืนตากฝนเฮ็ดหยัง บ่แม่นเด้อจ้ะ <laughs> คนสวยๆหน้าตาดีจั่งซี้ไปยืนตากฝนมันสิเป็นหวัดตายเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะ โอเค สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อจ้า รักษาสุขภาพเด้อจ้า อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี้ก็ได้ จักแม่นหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวเนาะค่ะ จักแม่นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้มั่วซั่วไปหมด <laughs> อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะจ้ะ เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 คือว่ามันเดือน 6 บ่ค่ะพี่น้อง จั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ว่าสิว่า เอ้า แม่ใหญ่บุญนภาลาวสวัสดีแต่เหิง ลาวคือนานไปเด้อ ว่าสิว่า <laughs> ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วพี่น้อง